มันจะเริ่มหน่วยไปเรื่อยๆเนาะ
สวัสดีครับวันนี้บริษัทเมยา 2018 ออกเยี่ยมชมสวนโกโก้ ของพ่อบุญทองนะครับ ปลูกอยู่ที่สันต้นมืออำเภอแม่อายครับ ปลูกอยู่บนเกาะ
น้ำฝาง
กลางน้ำฝางนะครับ ช่วงรอโกโก้โตดูนะครับเขาทำอะไรที่ปูฟางอยู่ เขาเตรียมที่ปลูกกระเทียมนะครับ ช่วงรอโกเก็บผลผลิตโกโก้นะครับ เรามาดูโกโก้กันเป็นไงบ้างนะครับ นี่ครับโกโก้1 ปี 10 เดือนนะครับ เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับ เริ่มมีดอกมีลูกบ้างแล้วนะครับนะฮะ นี่ลุงทองอยู่ด้วยลุงทองสวัสดีครับผม
ครับผม
เป็นไงบ้างเห็นลูกเห็นดอกเป็นไงบ้างครับโกโก้
เอาในนี้ก็ความดีใจของมาละ
<laughs> เริ่มจะได้ตังค์แล้วนะครับนะ
น่าจะได้ตังค์ละ
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวเราดูพาดูเรื่อยๆนะครับ ต้นนี้ผู้จัดการกำลังตัดแต่งกิ่งอยู่นะครับ เรามาดูซิว่าต้นเล็กๆแบบนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับ
เริ่มมีกำลังใจละ
เราเริ่มมีกัน <laughs> เห็นไหมครับ ลูกโกโก้เห็นไหมครับ นี่นะครับ ลูกใหญ่ผลดกนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ
เปรียบกับฝ่ามือแล้วนะ จะเปรียบฝ่ามือแล้ว
<laughs> เห็นไหมครับ ต้นนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องแต่งใบใหม่ครับให้มันโปร่งหน่อย โอเคเห็นไหมครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราพาดูฝั่งนี้ครับ อันนี้ใบมันหนาไปนะครับ แดดส่องไม่ถึง นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ มุมนี้นะครับ ลูกใหญ่ผลดกนะครับ ออกดอกเต็มเลยนะครับ แต่ก็ต้องตัดแต่งกิ่งนะ ตัดแต่งกิ่งด้านในให้โปร่งโล่งเขาไว้นะครับ เอาไว้เฉพาะ กิ่งใบด้านบนช่วยบังแสงแดดเท่านั้นนะครับ ถ้าเราไว้ใบทึบมาก ไม่ได้แสงเลยก็ทำให้ฝ่อได้นะครับ จะดูสภาพโดยรวมของแปลงนะครับ สวยทุกต้นนะครับ อันนี้นะครับ ลุงทองแกดีใจมากนะครับ นะครับ งามนะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ รอบๆไปนะครับ วันนี้เราถ่ายเวลา 4 โมงเย็นนะครับ แดดอาจจะแรงหน่อยนะครับ สวยงามทุกต้น คลิปนี้เอาไว้สั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับลุงทอง สวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> ครับครับ
ครับสวัสดีครับ